เหลือเชื่อมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ คือว่านะครับมีเพื่อนๆนะครับหลงขายแบงค์นะครับหลงขายแบงค์120 ปีกระทรวงการคลังเข้ามาให้กับทางร้านนะครับ ทางร้านนะครับโอ้ยเหลือเชื่อมากๆเลยครับปกติก็คือจะได้แต่แบงค์10 บาทแบบนี้นะครับที่เพื่อนๆส่งมาขายกันประจำนะครับแต่แบงค์นี้คือได้แบบ120 ปีกระทรวงการคลังเข้ามา แต่ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อได้มาแล้วนะครับอีกก็ขายต่อนะครับแบงค์นี้นะครับไม่ผ่านใช้แบบนี้นะครับ ขายนะครับใบละ 40 บาทนะครับ ส่วนแบงค์ที่ได้หลงมาที่เป็น 120 ปีกระทรวงการคลังแบบนี้นะครับ ขายใบละ 50 บาทนะครับเพื่อนๆ แล้วก็แบงค์10 บาทแบงค์20นะครับพระเจ้าตากทรงม้าแบบนี้นะครับ ขายใบละ 45 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับขออนุญาตจัดส่งก่อนเลยนะครับ จัดส่งให้กับคุณธีรพงษ์เลยนะครับ อันดับที่1นะครับ ก็จะทำการนะครับ ใส่แบงค์ทั้ง 5 ใบนะครับ ใส่แบงค์ทั้ง 5 ใบเลยนะครับ ย้ำว่าแบงค์120 ปีกระทรวงการคลังที่หลงเข้ามาแบบนี้นะครับ ในที่สุดนะครับก็เป็นของคุณธีรพงษ์แล้วนะครับ ใบละ 50 บาทนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ยังมีหลงมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ สนใจก็ทักๆกันมาได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่กล่องไซส์ A นะครับ เดี๋ยวก็จะใส่กล่องไซส์ A นอกจากใส่ถุงแล้วนะครับ ก็จะใส่กล่องไซส์ A ให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ใส่กล่องไซส์ A นะครับไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะแปะใบคอนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตซูมกันก่อนนิดนึงได้ไหมได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้อากาศเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ทักทายนะครับ บอกมาได้ใต้คลิปเลยนะครับว่าร้อนเย็นนะครับ อากาศนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ คอมเมนต์กันใต้คลิปกันได้เลยนะครับ นี่ก็คือเสร็จแล้วหนึ่งนะครับ โอเคครับ สำเร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเราจะแปะใบคอนแล้วนะครับ แปะใบคอนนำส่ง เรียบร้อยครับ ผมเพื่อนๆที่สนใจก็ใต้คลิปกันมาได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ